นานมาแล้วนะที่แห่งหนึ่ง มีเสียงคำรามจากป่าลึก ไม่ใช่เสียงของสัตว์ร้าย แต่มันคือเสียงของชายผู้ต้องคำสาปให้กลายเป็นอสูรที่หิวกระหายชีวิตมนุษย์ นี่คือเรื่องราวของสมิงเสือโคร่ง ผู้มีพลังอาคมแกร่งกล้า ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าสุดลึกลับ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง สนุกแค่ไหน เดี๋ยวมารับชมกันครับ กับเรื่องราวตำนานของเจ้าเขาสมิง เนิ่นนานมาแล้ว ณ ทิวเขายาวเหยียดที่กั้นระหว่างดินแดนไทยและกัมพูชา มีตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับศาลเจ้าเขาสมิงเอาไว้ว่า เมื่อครั้งอดีตนั้น มีชายหนุ่มเชื้อชาติขอมคนหนึ่งชื่อว่าสมิง ที่เขาได้ไปร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆ มามากมาย จนกลายเป็นคนที่ใช้อาคมได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ว่าสมิงนั้นยังไม่หยุดที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของอาคม สมิงจึงตัดสินใจออกเดินทางไปฝึกฝนวิชาของตนเองในดินแดนต่างๆ เขาออกเดินทางผ่านภูเขาที่สูงชัน ตรงผ่านเข้าไปในป่าดงดิบที่มืดมิดและไร้แสงแดด ข้ามผ่านลำน้ำกว้างใหญ่ที่ยากจะข้ามได้ ซึ่งในตลอดเส้นทาง เขาต้องเจอกับสัตว์ร้ายนานาชนิดที่จ้องจะกินเขา แต่มันก็ไม่มีสิ่งใดทำอันตรายสมิงได้เลย จนกระทั่งสมิงเดินทางมาถึงจุดที่ลึกที่สุดของป่าแห่งหนึ่ง สมิงก็ได้เผชิญหน้ากับเสือโคร่งที่กินคนมาแล้วนับไม่ถ้วน และวิญญาณของมนุษย์มากมายนี่แหละ ได้หล่อหลอมให้เสือโคร่งตัวนี้ มีพลังอาคมแก่กล้ามาก สมิงพยายามใช้วิชาอาคมของตัวเองต่อสู้กับเสือโคร่งอย่างเต็มที่ แต่ทว่ามนต์ทั้งหลายของสมิงกลับไม่สามารถทำร้ายเสือตัวนี้ได้เลย สุดท้าย สมิงก็ถูกเสือขยำจนตาย และถูกกัดกินร่างไปอย่างสยดสยอง แต่แม้ว่าลมหายใจของสมิงจะหมดไปแล้ว วิญญาณของสมิงก็ยังคงไม่ยอมแพ้ ยังคงตั้งมั่นที่จะเอาชนะเสือตัวนี้ให้ได้ จนในที่สุด วิญญาณของสมิงก็เข้าครอบงำเสือโคร่งตัวนี้ได้สำเร็จ แต่สิ่งที่สมิงต้องแลกกับชัยชนะในครั้งนี้ก็คือ ต่อแต่นี้ไป สมิงจะเป็นอมตะ และใช้ชีวิตอยู่ในร่างของเสือร้ายไปตราบนานเท่านาน นับจากวันนั้น ชีวิตอมตะในป่าใหญ่ของสมิงช่างเป็นชีวิตที่เดียวดาย สมิงต้องเร่ร่อนไปตามป่าเขา หลีกเร้นจากพวกมนุษย์ พยายามปรับตัวให้เข้ากับร่างใหม่และชีวิตใหม่ แต่ทว่าเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก ทุกครั้งที่สมิงพบเจอมนุษย์ในป่า สมิงก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย เขาจะต้องลงมือฆ่าและกินมนุษย์เหล่านั้นเสมอ ประหนึ่งว่าพวกมนุษย์เหล่านั้น คือเครื่องสังเวยที่ทำให้เขาได้ใช้ชีวิตเป็นอมตะต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง สมิงได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำที่ลึกและเชี่ยวกราด และมีเถาสะบ้าที่พอจะใช้ข้ามไปได้ ชาวบ้านทั้งหลายที่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้ ประกอบอาชีพทำไร่ทำสวน มีผลไม้และดอกไม้ปลูกเรียงรายกันอย่างสวยงาม ผิดกับป่าลึกในอีกฝั่งของสมิงที่ไร้ชีวิตชีวา มีเพียงสัตว์ร้ายกับเสียงกึกก้องของเหยื่อที่โหยหวนออกมาเท่านั้น เมื่อสมิงที่ยังคงอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์ได้เห็นแบบนี้ เขาจึงตัดสินใจว่าจะเดินข้ามเถาสะบ้าไปหาชาวบ้านในตอนกลางวัน และกลับมาอีกฝั่งในยามค่ำคืน เมื่อคิดได้ดังนั้น สมิงก็แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามในชุดสีดำสนิท ผูกผ้าม้าพาดเอว พร้อมกับถือไต้อันใหญ่เดินข้ามเถาสะบ้าไปยังหมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็เป็นคนใจดีมาก พวกเขาให้การต้อนรับคนแปลกหน้าอย่างสมิงอย่างเป็นมิตร แต่ก็ยังคงระมัดระวังตัวเป็นอย่างดี เพราะพวกเขาเห็นว่าสมิงนั้นมีความแปลกประหลาด เนื่องจากสมิงจะเอาไต้ที่ดับแล้ว วางไว้ข้างๆตัวเสมอ แม้จะถูกชวนให้ลุกขึ้นไปร่ายรำรอบลานนวดข้าว สมิงก็ยังคงจะถือไต้ขึ้นมารำกับผู้คนด้วย และเมื่อน้ำค้างในยามค่ำคืนมาเยือน ทุกคนต่างก็พากันหลับไหล สมิงก็จะจากไปในตอนนั้น และมันก็เป็นเช่นนี้อยู่หลายต่อหลายครั้ง ซึ่งในบางวันที่แสงจันทร์สาดลงมากระทบร่างของสมิง ชาวบ้านก็จะสังเกตเห็นว่าสมิงนั้นไม่มีเงา เวลาที่สมิงหัวเราะ เสียงของเขาก็จะดังกระหึ่มกว่าคนทั่วไปมาก และบางครั้งที่สมิงขยับตัว ก็จะมีกลิ่นสาบรุนแรงออกมาจากตัวเขาด้วย และนอกจากนี้ ทุกคนก็ยังไม่เคยเห็นบ้านของสมิงในป่าฝั่งตรงข้ามเลย ทุกครั้งที่สมิงเดินข้ามเถาสะบ้าไป เขาก็จะหายไปไร้ร่องรอย แต่ถึงอย่างนั้น ชาวบ้านก็ยังคงรู้สึกชื่นชอบสมิงมาก เพราะตั้งแต่ที่เขาโผล่เข้ามาในหมู่บ้าน ผู้คนก็สนุกสนานกันมากขึ้น ฟ้าฝนก็ตกตามฤดูกาล พืชผลก็อุดมสมบูรณ์ขึ้น และที่สำคัญ ถ้าหากจะมีน้ำป่าไหลหลากหรือภัยธรรมชาติเกิดขึ้น สมิงก็จะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยออกมาเตือนชาวบ้านทุกคนให้ระวังตัวไว้ก่อน เสมอ ด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านจึงเลือกที่จะมองข้ามความแปลกของเขาไป และก็ขอให้สมิงแวะเวียนเข้ามาในหมู่บ้านได้ตลอดเวลา เมื่อสมิงได้ฟังดังนั้น เขาจึงกำชับกับชาวบ้านทุกคนว่า ห้ามทุกคนตัดเถาสะบ้าที่เขาใช้เดินข้ามน้ำมายังหมู่บ้าน เพราะมันจะทำให้เขาโกรธ และเขาจะไม่กลับมาหาชาวบ้านในหมู่บ้านนี้อีกต่อไป ซึ่งทุกคนในหมู่บ้านก็ให้สัญญากับสมิงอย่างจริงใจว่าจะไม่ตัดมันเด็ดขาด แต่แล้ว อยู่มาวันหนึ่ง ก็ได้มีเรือสำเภาลำใหญ่แล่นผ่านเข้ามาในแม่น้ำ ด้วยความสูงใหญ่ของเสากระโดงเรือ มันก็ทำให้เสากระโดงเรือไปติดกับเถาสะบ้า จนเรือไม่สามารถที่จะแล่นไปต่อได้ พวกชาวเรือก็เลยจำเป็นต้องตัดเถาสะบ้านั้นทิ้ง เพื่อให้เรือไปต่อได้ ทันทีที่เถาสะบ้าขาด ท้องฟ้ารอบหมู่บ้านก็พลันมืดมัว ปรากฏเงาของชายชุดดำยืนโกรธอยู่บนต้นตะพงยักษ์ฝั่งตรงข้าม พร้อมกับส่งเสียงคำรามดังกึกก้องไปทั่วพื้นที่ ไม่นาน ลมพายุก็ก่อตัวพัดเอาต้นไม้และเสากระโดงเรือให้เอนไปมา ฝนตกลงมากระหน่ำอย่างหนัก จนในที่สุด คลื่นน้ำสูงใหญ่ก็ค่อยๆ กลืนเอาเรือสำเภาให้จมหายลงไปในแม่น้ำ แม้เรือจะจมไปแล้ว แต่พายุก็ยังคงอยู่ต่อเนื่องตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเช้าวันต่อมา ทุกสิ่งทุกอย่างก็สงบนิ่ง แม่น้ำก็ไหลเป็นปกติ แต่ไร้ซึ่งซากเรือหรือซากขบของชาวเรือให้เห็นเลยแม้แต่ศพเดียว นับตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีใครพบเห็นสมิง ชายหนุ่มจากอีกฝั่งของป่าลึกอีกเลย ชาวบ้านทั้งหลายรู้สึกเสียใจมาก ที่เถาสะบ้าถูกตัด และทำให้พวกเขาต้องสูญเสียสมิงไปตลอดกาล ไม่มีอีกแล้วสมิงที่จะข้ามเถาสะบ้ามาสร้างความสุขให้คนในหมู่บ้าน ด้วยความรักและอาลัยต่อสมิงนี่เอง ชาวบ้านจึงร่วมใจกันสร้างศาลเล็กๆ ขึ้นมาหลังหนึ่งบนตลิ่งสูง ที่มองเห็นลำน้ำเชี่ยว ก่อนจะตั้งพิธีบวงสรวงเชิญวิญญาณของสมิงมาสถิตอยู่ในศาล จนกลายมาเป็นศาลเจ้าเขาสมิง